มีนาถึงกันยาหกสี่
อือฮึ ถูกต้องค่ะ
จะเป็นจุดที่คนพิจิกรู้สึกว่าชื่นใจ
ใช่
หายใจได้เต็มปอด
ใช่
รู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่อนคลาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โห
โหรา
รา
โหราวิวัฒน์
วิวัฒน์
วิวัฒน์
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีโหรานะคะ
อาจารย์ปรางค์รัตน์ค่ะ
อาจารย์จมื่นครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราสามคนนะคะ จะมาคุยนะคะ เรื่องดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่จะยกย้ายลัคนาราศีนะคะ จากธนูไปมังกรในวันที่
วันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับที่จะถึงนี้
อ่าเวลา
ครับเวลาตีสองห้าสิบโดยประมาณนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์เลยนะนะคะ เป็นโชคดีของท่าน ถ้าเกิดว่าดาวยกย้ายครั้งนี้นะคะ ก็แสดงว่าส่งผลดีนะคะ โดดเด่น แต่ว่าบางครั้งต้องรอเวลานิดนึงนะ เดี๋ยวปีที่ผ่านมาก่อนดาวพฤหัสนะคะ ปีที่ผ่านมาอยู่ในราศีธนูนะคะส่งผล
ค่ะ
อยู่
ดี
ดาวดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคนราศีพิจิกนะครับทั้งๆที่ปีหกสามเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยจะอยู่ราศีธนู
ราศี
อือฮึ
เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีก็จริงนะ
ธนู
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่อยู่ร่วมกับดาวเสาร์
ดาว
ดาวคู่เปลี่ยนแปลง
ดาวเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ
ใช่ดาวการเรือนการ
อืม
เงินนะคะ
เงิน
ถ้ามองว่าราศีพิจิกนะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ย การเงินก็โอเคนะ ระดับหนึ่ง แต่หลายๆท่านนะ บอกว่าโอ้ยต้องดีเลิศนะ ต้องการเงินเยอะมาก
อืม
นู่นนี่นั่น <laughs> ชาวราศีพิจิกก็ที่ผ่านมาเท่าที่สอบถามนะคะ ก็ถามว่าไม่ได้ดีมากถึงขนาดนั้น แต่ถามว่าเงินเข้าสม่ำเสมอไหม เงินเข้านะคะ แล้วก็เป็นจังหวะเป็นช่วง เพราะว่าดาวอ่ะแบบมีการเดินหน้า
เด้งหน้าเด้งหลัง
เขาเรียกว่า
ใช่มีการเดิน
มากบ้าง
กักมูลเสิร์ชอยู่ตลอดเวลา
ใช่
มากบ้างน้อยบ้างนะคะเพราะว่าดาวไม่ค่อยมีกำลังสักเท่าไหร่
ใช่ แล้ว ใช่แล้วจังหวะที่เหมือนกับจะกำลังจะคว้าเงินได้เนี่ย บางทีก็หายไปเฉยๆต่อหน้าต่อตา
อ่า
อันเนี้ย อันเนี้ยเจอสองสามรอบนะคะ ชาวพิจิกจะเป็นประมาณนั้น
อ่า
เพราะงั้นถือว่าเป็นช่วงอีกประมาณเดือนเนี้ย ถือว่ายัง ยังเป็นช่วงที่ยังคว้าโอกาสเรื่องเงินได้นะคะ แต่หลังจากนี้วันที่สิบสี่เนี่ย ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่
สู่เรือนสหชะ
ภพ ใช่ เรือนสหัสชะ อ่ะ เรามีแคปชั่นเนี่ย ปีหน้า ปีหน้า
อ่า
หกสี่
เขาเรียกว่าสังคมใหม่เพื่อนใหม่นะคะ ไปไกลกว่าเดิมนะคะ
อ่า
สังคมใหม่เพื่อนใหม่ไปไกลกว่าเดิม
เพื่อนใหม่ อ่า
ใช่ค่ะ
แสดงว่าต้องดี
ดี
ถูกดี
มันต้องบวก
บวกค่ะ
แต่ว่าในมุมบวกก็คือต้อง ต้องสังคมใหม่นะปรับเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
อ่าต้อง
สังคมนะ
ต้องปรับต้องเปลี่ยน
เปลี่ยน
นี่แหละคือความหมายของความโดดเด่นนะคะ ก็คือคุณจะมีสังคมใหม่ที่เกิดการปรับเปลี่ยน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ดีขึ้นนะคะ ต้องไปให้ถูกช่องถูกทางนะคะเพราะงั้นอ่ะ
อืม
อ่า สองท่าน
ถ้าจะไปให้ถูกช่องนะต้องมาช่องโหราวิวัฒน์ก่อนท่านถึงจะไปถูกทางต่อนะฮะ
<laughs> เอ่อ ช่อง YouTube นะคะ
แวะมาหน่อยนะคะ แวะเข้ามาที่ช่องโหราวิวัฒน์ค่ะ
<laughs> ค่ะ อ่ะ
หนึ่งเลยเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวการเงิน
อือฮึ อืม อืม
นะครับเป็นดาวการเงินดาวการเงินเดินหน้าเข้าสู่เรือนสหชาหรือเรือนสังคม
อืมใช่ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะช่วงกลางๆปีหกสี่โดยเฉพาะช่วงมีนานะครับยี่สิบเก้ามีนาจนถึงประมาณเอ่อยี่สิบแปดกันยาประมาณห้าเดือนตรงนั้น
อืม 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 อือฮึ
ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวการเงินเนี่ย จะเสิร์ชหรือว่าเดินหน้าเข้าสู่ราศีกุม
อือฮึ
นะครับ อยู่มังกรแต่ว่าเราก็เสิร์ชเข้าราศีกุมอยู่ตรงนั้นประมาณห้าเดือน
อือฮึ อืม
อืม
ได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์
อืม
ได้ตำแหน่งการเงินที่สวยงาม การเงินที่หอมหวาน
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
ช่วงมีนาถึงกันยาของคนราศีพิจิกเนี่ย เป็นช่วงที่การเงิน
ดี
ดี
มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่
อา
ใช่มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้
ด้วยนะอาจารย์มองว่า
เขาเรียกว่า
ทรัพย์สิน
ใช่
หวังอยากจะซื้อทรัพย์
ใช่
คุณคุณอาจจะหวังนะ
นะคะ คุณก็จะ
คุณอาจจะหวังมาตั้งแต่หกสามอ่ะ
อา อา
จริงๆตั้งแต่ปลายหกสองด้วย
ใช่
นะหวังตั้งหกสองหกสามมาคุณอาจจะมาได้ในช่วงหกสี่
แต่ว่า มันยังซื้อ ถูก
ใช่
กลางหกสี่นะครับประสบความสำเร็จช่วงกลางหกสี่
หกสี่ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตอนมีนาถึงกันยาหกสี่เนี่ย ผมจะย้ำเลยนะ มีนาถึงกันยาหกสี่
อือฮึ ถูกต้องค่ะ
จะเป็นจุดที่คนพิจิกรู้สึกว่าชื่นใจ
ใช่
หายใจได้เต็มปอด
ใช่
รู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่อนคลาย
เงินเข้าบ้านมากพอที่เราสามารถจะซื้อทรัพย์สมบัติได้ใน
อืม
เอา
ใช่
ช่วงนั้นนะอืม
เอาพูดตรงๆนะ ถ้าผม
คนในบ้านก็ช่วยนี่คะครอบครัว
ผมมอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมมองจากคนพิจิกรอบตัวเลยนะ ผมกล้าพูดเลยนะว่าคนพิจิกเนี่ย
อืม
ช่วงมีนาถึงกันยาเนี่ย คนพิจิกเนี่ย มีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินนะไม่หมดก็เกือบหมดละ
อืม อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วหลังพฤศจิกาไปเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
ใช่
ค่ะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดใครมุ่งหวังช่วงนี้ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าพิจิกช่วงนี้นะคะหมดพลังนะ สาม สี่ ห้า เดือน สาม เดือน สี่ เดือนที่ผ่านมาบวกอีก สองสาม เดือนจนกว่าจะธันวาเนี่ย เพราะงั้นเอ่อพิจิกเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้ต้องสู้ๆนะ ใครบอกว่าดาวราหูย้ายแล้วดีทันทีทันใด
ครับ
ยังค่ะ
ยังต้องรอเวลานะคะเพราะว่ามุมของดาวเล็กดาวน้อยหลายๆดวงยังไม่
อืม
ยังไม่เอื้ออำนวย
เอื้อ ยังไม่เอื้อนะคะ สมมติคุณจะมีโปรเจกต์อย่างเงี้ยเอาแล้วโปรเจกต์เริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วนะคะ บุตรหลานบริวารเอ่อมีภาระค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับ
มีไปสร้างปัญหาหรือไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือช่วงนี้จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะงั้นก็ช่วงนี้อ่อนแรงหมดพลังก็ต้อง save ตัวเอง สู้ support นะเสริมดวงผ่อนให้ตัวเองนะคะ
อืม
อ่ะ เออ พูดถึงเริ่มเสริมดวงนะ ถ้าเกิดเราจะไหว้พระเสริมดวงของลัคนาราศีพิจิกเราต้องไปไหว้ใดบ้าง
แน่นอนหนึ่งเลยนะครับ
อืม อือฮึ
คนพิจิกเนี่ยจะเด่นในเรื่องของอะไร การเปลี่ยนแปลงสังคม
อือฮึ อือฮึ
การเปิด เปิดหูเปิดตาเปิดรับอะไรใหม่ๆนะครับ
อืม อือฮึ
หรือออกไปหาสิ่งใหม่ ๆ
โอเค
อืม
อ่ะ หลักๆเลยสิ่งแรกที่ผมจะแนะนำให้ให้ไหว้ให้สักการะเลยก็คือ
อือฮึ
พระปางเปิดโลก
อ่า ก็เลยเปิดดวงชะตา
ใช่อันดับแรกพระปางเปิดโลก
เพราะเพราะคุณมีมุมดีที่รออยู่แล้ว ประมาณสักช่วงมีนา จริงๆแล้วอาจจะก่อนหน้านั้นนิดหน่อย แต่ว่ามันยังไม่
ใช่
ไม่โอเพนมากนะคะแต่มี
ครับ
อืม
นาปุ๊บโอเพนเยอะมาก เพราะงั้น
ครับ
ดาวบางดวงนะคะ ส่งผลแล้วรอจ่อดีๆ เพราะงั้นคุณเปิดเลยตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ
อ่าพอเปิดเสร็จปุ๊บ
อ่า
ไปขอในเรื่องของความสำเร็จ
โอเค
นะครับ ความสมหวังความสำเร็จ พระพิฆเนศ
โดยพระพิฆเนศอ่าโอเค
ครับพระพิฆเนศที่ไหนก็ได้อ่าที่ที่มีชื่อหน่อยก็ที่ห้วยขวางเอ่ย
อือฮึ อือฮึ
ที่วัดสมานเอ่ยหรือหรือหลายๆที่ที่ท่านอาจจะรู้จักนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ สถานที่ใกล้เคียงก็ได้ที่ท่านเคารพนับถือนะคะ
ที่ไหนไหนก็ดีใช่ที่ใกล้ๆใช่ครับศาลหลักเมืองและพญานาคอันนี้คู่กันเลยนะ
อืม อืม จ้า
ผมแนะนำว่าถ้าไหว้ศาลหลักเมืองขอให้ไหว้พญานาคคู่ด้วยใช่ครับ
โอเคจะได้ทรัพย์สมบัติมั่นคง
ใช่ทั้งมั่นคงและทรัพย์สมบัตินะครับ
อ่าได้และได้มั่นคงอ่า
ถูกครับได้แล้วได้มั่นคงนี่
เพราะงั้นถ้าถ้าบางอย่างถ้าคุณไหว้แล้วได้แต่อาจจะยังไม่มั่นคงเพราะงั้นอาจารย์จมื่นก็เลยแนะนำว่า
อ๋อใช่เอาให้คู่กันเพื่อความมั่นคง
ขอให้ได้แล้วได้มั่นคงด้วยชาวลัคนาราศีพิจิกก็อย่าลืมนะคะคุณมีเกณฑ์อย่างนี้นะตอนนี้อดทนนิดนะคะสู้ไปอย่าท้ออาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องของการติดต่อนะคะ
การติดต่อการปรับเปลี่ยนอ่าหรือแล้วก็การอ่าเขาเรียกว่ามองหาสิ่งใหม่ๆกับสังคมใหม่ๆกับอ่าเขาเรียกว่าช่องทางใหม่ๆนะคะ
อ่า ใช่ ใช่ อืม เพื่อนเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ให้โปรเจกต์ให้งานเป็นนายทุนนะคะ
อ่า มัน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 เป็นอย่างนี้
มีมีข้อนี้ด้วยนะคะอืม
มันเป็นอย่างนี้ คนพิจิกตอนเนี้ย
อือฮึ
หมดแรง
อือฮึ
ไม่อยากออกสู่โลกภายนอกอยากเก็บเนื้อเก็บตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อสัญลักษณ์ของคนราศีพิจิกนี่เป็นแมงป่อง
อือฮึ
อารมณ์ของคนพิจิกตอนเนี้ยเป็นอารมณ์อะไรไหมแมงป่องบาดเจ็บ
อารมณ์เบื่อ ใช่เบื่อไม่อยาก
<laughs> ซุก ซุกตัว
จริง แมงป่องบาดเจ็บต้องเก็บตัวต้องซุกตัวแต่ในมุมกลับกันเนี่ย
ซุกตัว อือฮึ
พอดาวพฤหัสบดีเดินหน้าวันที่สิบสี่พฤศจิกาไปแล้วเนี่ย
อืม
สิ่งที่คนพิจิกควรทำเนี่ยคือออกสู่โลกภายนอกการเดิน่ทางเดินทางยิ่งมากเข้าสังคมยิ่งมาก
ใช อืม
ยิ่งเจอการเปลี่ยนแปลงมากพอยิ่งเจอการเปลี่ยนแปลงมากช่องทางในการที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงดวงชะตาตัวเองหรือว่าปรับดวงตัวเองหรือว่าจะเจอสิ่งใหม่ๆเข้ามาหรือแม้กระทั่ง
ยิ่งดี
อืม
เจอช่องทางในการที่จะหาเงินหรือจะได้เงินเข้ามาเนี่ยมันจะมาจากตรงนี้
ใช่
จะต้องออกไปหาหรือออกไปมองอะไรใหม่ๆหรือไปไปออกไปแล้วเนี่ยมันจะเจอ
ครับ
อืม
ถูกต้องปะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เจอธุรกิจใหม่
ผม
เออ
ผมเรา
เจอเพื่อนใหม่
เรามีเพื่อนนักพยากรณ์อยู่อยู่อยู่ท่านหนึ่งที่เป็นคนพิจิกนะแต่แต่
อืม อืม
อ่า
ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเรา
อืม
เราเราสังเกตในในในฟีดข่าวในหน้า Facebook เนี่ย
อืม
ก็แกเดินทางตลอดนะ
อืม
อืม
สังเกตตั้งแต่ราหูมะเร็งคนพิจิก
อืม
ถ้าคนพิจิกที่รู้ดวงตัวเองโดยเฉพาะที่เป็นนักโหราศาสตร์นะเดินทางเสด็จเลยฮะ
อืม อืม
เดินทางเพื่อปรับดวงตัวเองเพื่ออะไรฮะ
อย่าอยู่กับที่
ใช่เดินทางเพื่อปรับดวงตัวเองเพื่อรอให้ดาวพฤหัสบดีโยก
อืม ใช่
โยกขึ้นไป
แต่ทีนี้ตอนนี้ทำไมถึงไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกดาวประจำตัวมันหมดพลังอือฮึ
ดาวประจำตัวคือดาวอังคารอยู่ในเรือนปุตตะเป็นพินทุบาทอยู่
ใช่ค่ะ เป็นพินทุบาท
อ่อนกำลัง
นะคะอ่อนกำลัง
ถึงเบื่อไง
ตอนนี้
อืมเซ็ง
ถึงอารมณ์ถึงอารมณ์แบบเป็นแมงป่องบาดเจ็บเนี่ยอ
อ๋อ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 
เซ็งเซ็งอยู่ในเรือนของพระรหัสพระรหัสก็ไม่มีพลังช่วง
ย่างเงี้ยใช่ออกมา พฤหัสไม่มี
ไม่มีพลัง
นี้ใช่ค่ะ
กำลังใช่
อ่า
เพราะงั้นก็
มันก็จะดันขึ้นมาได้ตรงที่พอพฤหัสเดินปุ๊บก็จะเสริมตัวเองมีแรงฮึดขึ้นมา
ถูก เพราะงั้นก็เนาะช่วงนี้เนาะต้องให้กำลังใจของ
ครับให้กำลังใจคนพิจิก
ชาวพิจิก ใช่แต่อีกสักหน่อยคุณรู้เลยว่าเหมือนกับม้าตีนปลายนะอาจารย์มองนะคะเพราะหลังจากนั้น
อืม พอพอกลาง พอกลางๆไปลายๆหน่อย
คุณจะเฮง double สอง double แล้วเออ
มันจะกลายเป็นอะไรไหม มันจะกลายเป็นคนพิจิกไม่ให้กำลังใจคนอื่น
อ่า ถูกต้องเสือติดปีกเลย
<laughs> ดูพี่ไว้น้องดูพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
เป็นไอดอลไว้อะไรเงี้
ก็ก็
อืม
ยการต่อสู้
ก็ตัวเองผ่านแล้วไง
ใช่ใช่
ผ่านแล้วตอนนี้รู้ว่าตัวเองมัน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 ประสบอะไรมา
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นมันใช้ประสบการณ์ของตัวเองไปให้กำลังใจคนอื่นเขา
และ ใช่ค่ะ และที่สำคัญเนี่ย
อืม
ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย หลังจากกลางปีเป็นต้นไปเนี่ย อะไรที่คุณได้มาเนี่ย มันคือ มันคือใหญ่ มันคือแบบบ้านเงินขนาดใหญ่ บ้านหลังใหญ่ๆ ทรัพย์ใหญ่ๆ ซึ่งมันเป็นอะไรที่คนทั่วไปนะคะ หรือชาวลัคนาอื่นเนี่ย เขาไม่ค่อยได้เท่าคุณนะ ถ้ามองมุมนี้นะคะ เพราะดวงดาวของคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันได้มาใน เขาเรียกว่า มหภาพก็คือใหญ่นะคะ เพราะงั้นก็ถึงบอกว่าเวลาได้มาต้องได้เยอะ ต้องได้เต็มต้องได้
ก็ ก็ยัง
เขาเรียกว่าโป๊ะเดียวคุณหมดหนี้หมดสินอย่างเงี้ย โป๊ะเดียวคุณได้บ้าน เอ่อ ไม่ต้องผ่อนอย่างเงี้ย อันนี้คือความหมายนะคะ
อืม อืม
เพราะงั้นก็นะ
ก็ ก็ก็อย่างที่บอกฮะ
อืม
ตั้งแต่มีนายี่สิบเก้ามีนา
อืม
ถึงยี่สิบแปดกันยา
อ่า อืม
นะครับคนพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์ปิดบ้านปิดรถได้ทรัพย์สิน
อืม
หรือไม่ไม่ได้มันก็ต้องมีเกณฑ์ได้ได้ผ่อนได้ปิดอย่างน้อยเป็นครึ่งหนึ่งล่ะอย่างน้อยๆมีแน่
อืม ใช่ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะหลังแปดพฤศจิกาไปนะ
อืม
ยิ่ง มีโอกาสได้ได้ค่อนข้างชัดเจนมากเพราะเพราะหลังแปดพฤศจิกาไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันลงตัวหมดนะ
โอเค อือฮึ
รวมทั้งดาวประจำตัวเองก็เดินดาวดาวตัวช่วยทุกอย่างมีกำลังหมด
ค่ะ อืม
อือฮึ
ตอนนั้นน่ะเอาเหอะคนพิจิกเนี่ยเหมือนเสือติดปีก
ใช่
ช่วงปลายปีที่ที่อาจารย์ศรีบอกว่าคนพิจิกเหมือนม้าตีนปลาย
อืม
มันแบบนี้ด้วยไหมคะคือได้ลาภจากผู้ใหญ่ด้วยไหมคะ
อืม
มีฮะมี
อ่าทุกใช่ค่ะ
มีเกณฑ์เนาะ
มีมี
ครอบครัวมาให้
เพราะว่าปฐมเกณฑ์นะคะอ่า
ครอบครัวมาให้นะสังคมติดต่อได้
ถูกนั่นแหละค่ะ นั่นเลยอ่า
ผู้หลักผู้ใหญ่ให้นะคะ คือคือทุกอย่างอะ
ใช่
ดาวพอถึงเวลานั้นน่ะ ดาวในมุมทุกอย่างมันส่งผลต่อคุณดีหมดเลยในทุกด้านนะคะเพราะงั้นถึงบอกว่าช่วงนี้นะ
อืม
เก็บเนื้อเก็บตัว เซฟพลังไว้
ครับ
ถ้าออกไปไหนไม่ได้ก็สวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธินะ คิดในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดสำหรับราศีพิจิกนะคะ
อืม
หรือถ้าจะไป
เพราะงั้น อืม
ก็ต้องเดินทางไกลๆเลย
ก็ถ้าบอกไงว่าถ้าเกิดว่าคุณก็ต้องบอกว่าบางทีถ้ามีทุนอ่ะมันก็ไปได้ถูกไหม
ก็ ก็เอาอย่างนี้ฮะถ้าเอาอย่างนี้
อือฮึ
ขอแค่ให้ไกลกว่าเดิม
อือฮึ
อืม
สมมติสมมุตินะ
อืม
อืม
สมมุติเราเคยไปเซเว่นกลางซอย
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ไปเซเว่นปากซอยแค่นั้นเอง
<chuckles>
<laughs> ไกลกว่าเดิมแล้ว
ถูกต้อง
อ่าโอเค
นะฮะ
อ่ะ
อ่ะคราวนี้ ถ้าจะปรึกษาเรา
เออ
อยากมาดูดวงมาปรับดวงมาแก้ดวงกับเราต้องทำไงครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่ง YouTube นะคะเข้าเข้ามาที่ช่อง
อืม
YouTube ของเรา
ช่อง YouTube โหราวิวัฒน์เลย
อืม
โหราวิวัฒน์นะคะแล้วก็เพจโหราวิวัฒน์แล้วก็
นะ
ไลน์ แอดนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็
ปรึกษานะคะ
ปรึกษาได้
อ่าปรึก
เข้ามาติดต่อแล้วเนี่ย
อืม
อ่าทางทีมงานเนาะก็จะติดต่อคุณกลับโดยเร็วเลยนะคะอ่า
อืม
อืม
แต่ก็อย่าลืมนะคะอ่าถ้าถ้าแบบอยากติดตามของเราเนี่ยตลอดนะคะก็ต้องมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะคะ
เอาเวลาเรามีมีคลิปใหม่ๆมันก็จะ
อ่าเด้งขึ้นไปนะคะอ่า
เด้งขึ้นไปนะฮะ
จะเป็นประโยชน์ต่อ ตัวคุณเองนะคะ ก็คือกดติดตามไว้ง่ายๆใช่ค่ะ
ครับ เราก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะงั้นก็
และอย่างในเวลาที่เราไปทำบุญ
อืม
เนาะเออไหว้เทพไหว้พระหรือบวงสรวงใช่ไหมคะในช่วงของดาวย้ายเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
อ่าคุณก็จะได้รู้ด้วยว่าเราไปทำที่ไหน
ครับ
สามารถติดตามข่าวสารในทุกรูปแบบที่เราจะเห็นพวกเราไปทำบุญอย่างเงี้ยได้
นะคะ ถูกต้อง อ่า
เพราะงั้น อ่ะยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกโชคดีนะคะ
อ่า สังคมใหม่เพื่อนใหม่นะคะไปไกลกว่าเดิมนะคะ
เพราะฉะนั้น
ขอให้คนพิจิกไปไกลกว่าเดิมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะโชคดีนะครับ
โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ